ได้ใส่ดังตองบ่ ใส่ดังตองพี่น้อง ใส่ดังตอง เดี๋ยวเด้อ เอา เดี๋ยวเด้อ ใส่บ่ ใส่ดังตองเด้อ
เบาแต่ว่า
ฮะ เอากระยามัน เอาเว้ย เอา เตรียมตัว เตรียมตัว อุ้ย อุ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้ ว้า อุ้ย นี่ ของแท้เลย <laughs> สิเบาบ่ สายมันสั้นลงจังซี่
สายมันจอง
เออ
เบานี่แหละ มันบ่สู้มือ
เออ มา มื้อนี้ลมฟ้องแฮงพี่น้อง ช่วงเช้าระวังยืนดีๆ ยืนดี ฟ้องแฮงแท้ๆ อากาศแปรปรวน ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเป็นจังซี่โลด ครับ พ้อๆ กันมื้อนี้ครับ ยามเบ็ด ยังบ่ทันได้หมานอยู่ กลางน้ำโขงคือเก่าหั่นละ ช่วงนี้บาดแหบาดอันนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดแล้ว มันน้ำมันขึ้นหลาย นี่คืออยากสายเพียกคือสั้นลงจังหลอกจังแหลกจังซี่ ใส่ย่านผัดเป็นจังซี่เนาะ มีแต่เกาะ นี่แถวนี้มีแต่เพียกห่างเขาเบิดละนี่ เกาะเพียกห่างเขาเบิดละ โอ้ย หมูเห็ดโปโตเอ้ย เห็นแล้วเว้ย <laughs> ปลายางตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่ คือเมื่อคืน มื้อก่อนหั่น ที่ปลามันถืกแน่ มันฝนตก มันก็เลยเข้ามากิน มื้อนี้ยังบ่ตก ถ้าว่าตกก็มีลุ้นอยู่ดอก เดี๋ยวมีเสียบเหยื่อยังก็เว้นไว้ น้ำ คลื่นน้ำพี่น้อง บ่แม่นคลื่นน้อยๆ เด้นี่ พอแล้วอยู่เด้นี่ คลื่นน้ำนี่ เป็นไง มิดอิงติง โอ้ เป็นตาถืกขนาดเลยริ้วตัวนี้ นี่อยู่ทางนี้บ่ปลา ยังบ่เห็น สุดแล้วแม่นบ่ น่าจะสุดนะ ยกเบิ่งดู เบ็ดบ่ได้ใส่หลายพอดี เดี๋ยวเสียบเหยื่อ โอเค เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อน จะพยายามเพียกเทิง อ่ะ เพียกแรก ผ่านไปได้หนึ่งตัว ได้ปลายางหน่อยตัวหนึ่งนะพี่น้อง ได้เพียกที่สอง เสียงสิบ่คือเก่าเด้อครับ อาจจะเสียงมันบ่ได้ใส่ไมค์ เพราะว่าเมื่อคืนไปตึกแห ไปหว่านแห หว่านแหแล้วบัดนี้มื่นจังหวะแหของ เลยย่างลงไปว่าสิปลด ก็ลื่นลงไปลงคัก น้ำเพียงคอเลย <laughs> แหอยู่ แหพัดว่าไม่อยู่ในปกเสื้อ จมน้ำนำกัน ตกน้ำนำกัน ไมค์ช็อตใช้บ่ได้ละ จะเป็นเสียงแบบนี้แหละ เสียงสดๆ นี่ เสียงอาจจะบ่พิงปานใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นระบบตัดเสียงรบกวนนี่ คือจั่งซี้ เวลาเฮาเว้ามันก็อาจจะ เสียงอาจจะบ่ชัด เพราะว่ามันเวลามีลมมีนั่นปุ๊บ ไมค์มัน ตัวนี้มันจะตัดเสียงรบกวน เสียงก็บ่ชัด เอาเบิ่ง ลุ้นกันเบิ่งเพียกนี่สิเป็นจั่งใด เนี่ยคือยังคือเก่าอยู่ ปลาก็แล้วแต่มื้อเนาะ ขึ้นมื้อบ่ขึ้น ฮะ สายสั้นเลยเนาะ สายเจิดบ่ ฮะ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่ เออ โตงามอยู่ต่อส่ำนี้ ฮะ เออ โตบักใหญ่เด้พี่น้อง สรุปแล้วมันอยู่ทางหูนี่เนาะ ปลามันมาอยู่ทางหูนี่ เหยื่อยังคือเก่า ตัวใดเหยื่อยังก็เก็บไว้ ของบ่ ถืกให้อีกนะแม่ แต่ว่าฮ่องทางนี้ปลามันบ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดดอก ฮ่องหู ร่องน้ำลึก หึ ได้ใส่ดังตองบ่ ใส่ดังตองพี่น้อง ใส่ดังตอง เดี๋ยวเด้อ เอา เดี๋ยวเด้อ ใส่บ่ ใส่ดังตองเด้อ
เบาแต่ว่า
ฮะ เอากระยามัน เอาเว้ย เอา เตรียมตัว เตรียมตัว อุ้ย อุ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้ ว้า อุ้ย นี่ ของแท้เลย สิเบาบ่ สายมันสั้นลงสิ
สายมันจ่อง
เออ
เบานี่แหละ มันบ่สู้มือ
เออ พูด เอา มันจังหวะน้ำมันขึ้นเด้ เออ ลมขึ้นไหม เวลาลมขึ้นปุ๊บ เวลาอันนั้น อีกตัวหนึ่งพี่น้อง คักๆๆๆ ไป ถอยมาก่อน โอ้ย ขาดแต่อันนี้ เหยียบเงี่ยงปลาเลยนี่เนาะ ปลด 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 เสียดายไม้บ่ เสียหาย โอ้ย ไม้บ่แม่นตัวถือพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าอันนี้ดอก ผ่านจนละ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งให้เบิ่งเบ็ดก่อน เออ โอ้ เบ็ดล้าเลยพี่น้อง เบ็ดจนเอ็นเหลงเถงเลย มันตัวใหญ่ เออ <laughs> ยกดู เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย นี่ เอาหมุนไปทางข้างจักหน่อย บิดโตมันไปทางข้าง เออ เพิ่งพ้อตัวแรกนะพี่น้อง ฮะ ประมาณ 2-3 โลพุ้นละ หรือว่าจะกว่าหั้น ขออย่าโยนที่ โอ้ย เอ้ย เออ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ เด้ ฮะ สิบ่หมานนำเขาแน่บ่ มื้อใดมายามก็ว่าบ่หมานเว้ย นี่ละ ใส่ขี้ตมดีๆ มันอยู่วางพอดีพอดี ก็บ่แม่นในเกินไป บ่แม่นนอกเกินไป นี่เด้ มันนี่ มันเหลือแต่หัว เหลือแต่หัวเด้นี่ นี่ มันทางนี้แล้วมันเริ่มกินนี่ เออ ก็จะว่า โอ้ย บ่ลืม ลืมยักเบ็ด เดี๋ยวมื้อแลงยักเบ็ดมาเสริมไปทางปลายเพิ่นอีก อย่างน้อยเฮาก็อันนั้น เปียกลุ่มมันบ่ปานใดเลย เปียกลุ่ม มันเบ็ดน้อยเด้ ตัวนี้เฮาอาศัยว่ามันคือจังซี่แหล้วนี่ ถ้าถืกปลาโตมันก็เกินคุ้มเลยเด้ ตัวใหญ่ โอ้ ครั้งแรกเลยพี่น้อง <laughs> ที่มายามเบ็ด <laughs> ที่มายามเบ็ดเลยเห็นปลาถืกตัวใหญ่นี่ ปกติบ่เห็นถืกเนาะ สุดบ่ เออ ยัง อ้าว ลุ้นอีกฮ่องหนึ่ง ลุ้นอีกฮ่องหนึ่ง พอดีฮ่องสันมันพอดี หม่องรอยต่ออันนั้นพอดี โอ้ย ลังนั้นมาก่อกัน เสียดายดิ คิดว่ามันถืกติ ตัวใดเหยื่อยังสีดีๆ เก็บไว้เด้อ มันตัวใหญ่ดี แต่ว่าเหยื่อในร้านก็ยังพอได้เสียบอยู่
โอ้ สายบักยาวมันใส่จิ้มกัน
โอ้ย จักตูดไปอีก คิดว่าย่านบ่ถึงอันนั้นเด้ ลังสุดท้าย เอาเจิมให้แน่ อันนั้นให้แน่ โอ้ นึกว่ามันลังสุดท้ายที่ โอเค พี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าคักแน่แหละล่ะ เออ โอ้ ถืกปลายางสามตัว มีตัวนี้แหละที่ไข่กว่าหมู่ อ่ะ เสียบเหยื่อก่อนครับบาดนี้ จั่งเบิ่งผลการกันอีก ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ ส่ำนี้ถือว่าหมานเลยในมื้อนี้ เรียบร้อย เก็บเพื่อเรียบร้อย ช่วงนี้น้ำสวยมาก พัดบ่ฟองปานใด โอ้ มีฟองทางลุ่มเนาะ ไปพี่น้อง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ได้ปลายางใหญ่นะครับ ตัวหนึ่ง ปลาขนาดตัวละ 7-8 ขีด อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ขีดนี่แหละครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าโชคหมานเนาะพี่น้องเนาะ โชคหมานเพราะว่ามันฝนตกแน่ ถ้ากลางเว็นฝนตกนี่ก็มีลุ้นนะพี่น้อง ครับ ครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับ มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวรัฐคือเก่านะครับ จะเดินทางกลับแล้วครับ โอ้ เอา เครื่องบ่ปิด จักหน่อยฝนตกค่ำนี่พอทิต น้ำเข้าเครื่องอีก อ่ะ ปิดเครื่องเรือไว้ก่อนครับ ปกไว้ก่อน เสียวหยังละเต็งบาดนี้ อินก่อนนี่บ่เต็ง ไป ขึ้นเมือแล้วครับบาดนี้ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้ก็จั่งพบพ้อกันอีกคลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้เดินทางกลับแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย ทางก็ได้